เอาช่วยกันพาย
ชนเลยชนเลย
นี่ครับจุ่มผายไปลึกๆนะครับจุ่มผายไปลึกๆครับ จุ่มผายไปลึกๆนะครับพี่
เอาจุ่มลึกๆจุ่มพายลึกๆจุ่มพายลึกๆ
ไม่งั้นเหลือไม่ไปนะครับ
ให้เขาไปก่อน
นี่ครับจับผายแบบนี้นะครับ
ดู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 เขาสอนพายน่ะ ทางเนี้ย
อาจับผายมันนี่ครับกำตรงนี้ไว้กำตรงหัวไว้
กำหัวไว้พายอ่ะ
โอ้ยจำหัว
กำหัวพายไว้
ไม่เจอไม่เจอหัวไม่เจอ
เออ
แล้วจุ่มลึกๆครับแล้วก็ลากมาแค่นั้นครับ
จุ่มลึก
แม่แค่ที่มันเลี้ยงหลายพ่อ ไม่ใช่คนน้อยไปกูงึดแท้
ๆว่ามันจะจัดแข็งมันจะจัดแข็ง
ตาดีแล้ว น้ำหนักมันเกิน
สังเกตว่าเรือเราน่ะช้ากว่าเขาเพราะอะไรรู้ไหม
อยากให้ที่นี่
เออใช้เสียงเป็น
ใช้เสียงเป็นอาวุธ พูดอ่ะ
โอเคพี่
ไม่เป็นไรเลยครับผายสองข้างเลยครับผายช่วยกันอันเดียว
ใครช่วยกันปุ๊บ ว่าน้ำหนักลดเลย เหนียวนี่
ธุรกิจจำสูงมั้ง
อ้าว ถ้าเข้าไป
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอฟักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลม วอยวอย ใจล่องลอยวาเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเดคิดฮอดผู้บ่าวจากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญสวงเฮือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันมา คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจซึ้งห่วงหาอาวรณ์ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากะถิน ถึงกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากะถินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายยังเดผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าวปีสิมาจึงพอกันน้อเฮา น้องสิตาวคืนถิ่นกะถิน คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจซึ้งห่วงหาอาวรณ์ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมากะถิน ถึงกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากะถินบ้านเฮา คน เอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายยังเดผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟ้าวปีสิมาจึงพอกันน้อเฮา น้องสิตาวคืนถิ่นกฐิน